สวัสดีครับ ต่อไปก็จะเป็นการสาธิตท่าที่ชื่อว่า Cable fly นะครับ ท่านี้เนี่ยมันจะเป็นท่าที่ช่วยฝึกกล้ามเนื้อในส่วนของกล้ามเนื้ออกเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการออกแรงก็คือเราจะวาดจากข้างนอกเข้ามาด้านในแบบนี้นะครับ ประกบแขนกันแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยจุดที่ต้องเกร็งก็คือเราจะต้องคุมร่างกายให้นิ่งมากที่สุดโดยเฉพาะตรงบริเวณช่วงหัวไหล่นะครับ แล้วก็ฐานที่ขาเนี่ยจะต้องมั่นคงนะครับ อ่ะทีนี้เวลาเราจะเล่นเนี่ย ขั้นตอนแรกเลยเราต้องไปจับเคเบิลก่อนอ่าหลังจากที่เราจัดจัดน้ำหนักเสร็จแล้วนะครับอ่าปรับน้ำหนักเรียบร้อยเราก็เราจะใช้การ set up โดยการใช้รูปแบบของ Safety Setup ก็คือการเดินเอาออกเคเบิลออกมาเล่นนะครับ ออกมาฝึกเนี่ยให้มันมีความ เอ่อเขาเรียกว่าเอ่อปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าโดยปกติเราจะชอบเราชอบอย่างนี้ใช่ไหมเราชอบอย่างนี้ออกมา ซึ่งมันเสี่ยงต่อการบาดเจ็บโดยเฉพาะบริเวณตรงช่วงหัวไหล่แล้วก็ช่วงอกนะครับ ทีนี้เราเอามาเข้ามาอย่างนี้ ดึงเข้ามาแล้วก็เอาออกมา เสร็จแล้วเรา set up ขาไว้นะครับ ให้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอ่าให้มันสลับฟันปลากันอย่างนี้นะ ก็คือเป็นแบบ split นั่นเอง split อ่า position นะครับ ทีนี้เนี่ยขาตรงนี้ของผมก็จะตรงเป็นแนวเดียวกับตรงสะโพกนะครับ แล้วก็ขาหลังผมก็จะไม่ไม่เปิดออกอย่างนี้ เราจะโน้มมาด้านหน้าอย่างนี้นะครับ ต้องออกแรงโน้มไปด้านหน้านิดนึงนะครับ เสร็จแล้วหลังตรงอ่า ยืดอกขึ้นระดับหนึ่งนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ set up ให้แขนตรงนี้มันงอนิดนึง เสร็จแล้วเราหายใจเข้า หายใจออกวาดแขนเข้ามาแบบนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เราสามารถทำแขนตรงได้เลยนะ เพื่อบีบกล้ามเนื้อหน้าอกเยอะๆแล้วก็ยืดอกตลอดนะครับ อ่า หายใจเข้า อ่า ตรงนี้เราก็เปิดออกให้สุดเลย ให้สุดระยะของเรานะ แต่อย่าให้ไปด้านหลังเยอะเกินนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะออกแรงต่อไปไม่ได้นะครับ อ่า เข้ามาหายใจออกแบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆกันนิดนึงนะครับ อ่า โอเค ทีนี้ขาเราก็เซตไว้เหมือนเดิมเลย ทีนี้ ในลักษณะที่เราวาดอย่างเงี้ย อ่า สมมุติว่าแขนผมก็จะงอประมาณนี้ใช่ไหม งอประมาณนี้เสร็จแล้วผมก็วาด เข้า แบบนี้นะครับ พอนี้พอเป็นตรงๆก็จะเป็นอย่างนี้ หายใจเข้า หายใจออก บีบอกก็เยอะเลย จะเห็นว่าอกมันเป็นร่องเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูมุมมองของด้านข้างกันดูมั่งว่า ผมวางตำแหน่งจัดร่างกายยังไงบ้างนะครับ โอเค อ่ะ แบบนี้เลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วผมก็จะเอาเคเบิลตาม step ของ Safety Setup นะครับ ผมก็จะลากออกมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วผมได้ วางขาไว้ด้านหน้าตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้มั่นคง เสร็จแล้วผมโน้มไปด้านหน้านิดนึงยืดตัวตรงขึ้น แล้วก็ยืดอกเล็กน้อย กางแขนออก แล้วงอศอกให้อยู่แนวเดียวกันกับหัวไหล่นะครับ อ่า แขนเนี่ยเป็นแนวเดียวกับหัวไหล่นะครับ แล้วก็ศอกงอนิดนึงนะครับ หายใจเข้า หายใจออกวาดเข้ามาด้านหน้า แบบนี้เลย บีบอกก็เยอะ ตัวอยู่นิ่งๆ แล้วตัวเราจะไม่โน้มไปตามอย่างนี้นะครับ เราจะเล่นอย่างนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดใครมีระยะในการเปิดที่กว้างอ่ะก็เปิดได้เลยนะ แต่อย่าอย่าเลยตัวมากเกินไป เพราะว่าจะออกแรงลำบากนะครับ ก็คือมากสุดได้ประมาณนี้เนี่ยแหละครับของผม แค่นี้เลย แค่นี้ก็โอเคแล้ว หรือว่าใครที่อกตึงๆก็เราก็วาดแค่นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็วาดเข้ามา หายใจเข้า หายใจออกนะครับ แค่นี้เลย อันนี้ก็เป็นจบการสาธิตท่าที่ชื่อว่า Cable Fly อ้อเอ่อลืมไปอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเก็บใช่ไหม เวลาเราเก็บ เวลาเราเก็บเนี่ยเราก็เก็บแบบรูปแบบ safety setup อย่างนี้เหมือนเดิม แล้วก็เราก็แค่ปล่อยแขนออกแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจบการสาธิตของการฝึก Cable Fly นะครับ